สวัสดีครับผมวันนี้ รับตัว Audio Isolator นะครับเข้ามา 1 ตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกันไฟย้อนนะครับ กันไฟย้อนหมายความว่าในกรณีที่เราเปิด Phantom 48 โวลต์ก็ดีนะครับ หรือใช้กับลำโพง Active ก็ดีอะไรก็ดีที่มีระบบไฟพูดง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดว่าบางครั้งบางทีเนี่ยมันมีไฟรั่วเนี่ยไฟ AC เนี่ยรั่วลง ground นะครับหรืออะไรก็ตามเนี่ย แล้วก็วิ่งผ่านมาทางสาย balance นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว สายไมค์ก็ดีอะไรก็ดีนะครับ มันก็อาจจะทำให้ ไฟเนี่ยวิ่งเข้าระบบเครื่อง นะครับ เครื่องอิเล็กทรอนิกส์ของเรานะครับอย่างสมมุติว่าผมต่อตัวลำโพง Active นะครับ วิ่งจาก Active เนี่ยมาที่ Mixer ถูกไหมครับ มันก็จะเข้า Mixer ตรงนะครับ บางทีถ้าไฟรั่วจากตัวลำโพง Active เนี่ย ไฟมันก็จะวิ่งเข้าตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็วิ่งเข้า Mixer อาจจะทำให้ Mixer เนี่ยเสียหายได้นะครับ ตัวนี้ก็คือเอามากั้นไว้นะครับ เขาก็จะมีหม้อแปลงตัวเนี้ย คอยกั้นนะครับ กั้นไฟก็คือกรองไฟอีกทีนั่นแหละนะครับ ให้ไฟเนี่ยมันเป็น คือเหลือแรงดันน้อยที่สุดแหละนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้มันเหมือนฝาครอบนะ ตัวเงินเงินเนี่ยหม้อแปลงมาอยู่ข้างใน ผมไม่ได้รื้อให้ดูนะครับ แต่นี้เรารื้อไส้ในออกมานะครับ ตัวนี้สั่งจากตัว Lazada มา 700 กว่าบาทนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะเทียบเท่าพวกงานตัว 3-4 พันได้หรือเปล่า แต่คิดว่าไม่น่าได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใช้งานแล้วมันไม่รู้สึกว่า drop นะครับ แล้วก็สามารถป้องกันไฟย้อนได้เนี่ย ผมก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่าฟังก์ชันเขาก็มีมาให้ค่อนข้างดีนะครับ โอเค เดี๋ยว test เสียงอีกคลิปนะครับ